สวนครัวในป่าคอนกรีต นั่นก็เตยหอม อันนี้บักยมบ้านเนาะ ผักหวานบ้าน อันนั้นบักยมบ้าน อันนี้ใบผักผงชูรสเห็นไหม ผักแพว โหระพา เนาะจ้ะ ผักแป้น เบิ่งตะไคร้ ตะไคร้ป่งบ่ทันกับกระชาย อันนี้ก็ใบกะเพรา กะเพราอีตู่ อีตู่ เบิ่งบักนาวดู สะออนบ่บักนาว หัวไข่มดแดง ไข่มดแดงกำลังก่อ เอาบักหุ่ง บักหุ่งกับบักเขียบขึ้นแซมกัน ข่า ตะไคร้ ใบ เด็กนักเรียนเลิกเรียนแล้ว ผักอีเลิศ